ถือว่าช่วงนี้ SHIBA INU เนี่ยกลับเข้ามาสู่มาตรฐานมากขึ้นนะครับ และก็มีผู้ถือเพิ่มขึ้นถึง 1,000 คนในวันเดียว มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราค่อยๆไปสรุปเคสในวันนี้ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ชิบะมีการเติบโตขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีผู้ถือเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากอะไร วันนี้เราก็ต้องค่อยไปวิเคราะห์หลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ว่าเหตุผลของการเติบโตของชิบะจริงๆ ช่วงนี้มันคืออะไรกันแน่ เอาแหละนะครับ เราได้เห็นนะครับ ผู้ถือจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีการเพิ่มขึ้นจากประมาณ 1,190,350 รายนะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 1,191,766 ราย ก็มีการเพิ่มขึ้นประมาณ 1,000 กว่าคนนะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราเห็นเลยนะครับว่าในช่วงนี้ SHIBA INU เนี่ยก็มียอดผู้ถือเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าทะลุด้วยนะครับ เนื่องจากผู้ถือทั้งหมดอ่ะก็ต้องการที่จะมั่งคั่งนะครับ แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับ SHIBA INU นั่นเองนะครับ ในช่วงสภาวะเงินเฟ้อเนี่ย คนก็ยังเชื่อนะครับว่าราคาของชิบะในระยะยาวเนี่ยเป็นราคาที่ค่อนข้างจะเติบโตนะครับ ไปกระแสทวีคูณนะ ไม่ใช่กระแสบวกนะครับ ฉะนั้นข้อมูลนี้มาจาก YouToday นะครับ แล้วก็เป็น Twitter ของ SHIBA INU Art ได้รายงานบน Twitter นะครับว่าชิบะตอนนี้มันมีการเพิ่มขึ้นนะครับ เอาแหละนะครับ ตอนนี้นะครับชิบะอาร์มี่นะใน Twitter นะครับ ก็เข้าร่วมการแสดงกิจกรรมนะครับ กับ SHIBA INU Art หรือ Milkshake นั่นเองนะครับ ณ วันที่ 2 กรกฎาคมดังนั้นเขาบอกว่าการเพิ่มขึ้นล่าสุดการเติบโตของชุมชนหลังจากที่ชิบะเนี่ยมันหายไปนะครับ การเติบโตเนี้ยก็ถือว่าคนยังมั่นใจอยู่นะครับ ว่า SHIBA INU เนี่ยยังเป็นสินทรัพย์ที่ต้องถือในระยะยาว คือหมายความว่าคุณจะทวีคูณกับความมั่งคั่งมันไม่ได้ ก็ต้องถือระยะยาวนะครับ ฉะนั้น SHIBA INU ถึงแม้ว่าราคาจะร่วงนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 89% จากราคาที่สูงสุดตลอดกาลนะครับ คือ 04 ตัว 8,800 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยนะครับเราก็มีบริษัทอันหนึ่งวิเคราะห์นะครับชื่อ Sentiment นะครับเขาบอกว่าสินทรัพย์เข้ารหัสลับส่วนใหญ่ ได้มาถึงระดับ MVRV นะครับในอดีตหรือถึงเกณฑ์นะครับเขาเรียกว่าความเจ็บปวดนะครับตรงนี้ ในผลตอบแทนการซื้อขายนะครับโดยสังเกต โดยปกตินะครับนี่คือจุดที่ราคาจะพลิกกลับนะครับเพื่อบรรเทาความสูญเสียในปัจจุบันหมายความว่าราคาของชิบะเนี่ยอาจจะมีการกลับขึ้นเร็วๆนี้นะครับ เนื่องจากว่า ราคาเนี่ยมันต้องทำกำไรนะครับ ย้ำอยู่เสมอนะครับในคลิปก่อนหน้านั้นเราได้พูดถึงชิบะเนี่ยจะมีการกลับ ตัวนะเนื่องจากวาฬนะครับก็พอใจและก็พยายามที่จะเอาชิบะเนี่ยอินุเข้ามาเล่นในกระดานเพื่อทำกำไรสักเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถ้าทำได้แล้ววาฬทำจริงเนี่ยราคา SHIBA INU น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 นะถึงประมาณ 5,000 ประมาณนี้แหละน่าจะไม่เกินประมาณนี้นะครับเนื่องจากวาฬ Ethereum 100 อันดับแรกนะครับก็สะสมชิบะขึ้นเรื่อยๆนะครับและก็พยายามที่จะ ครอบครอง SHIBA INU นะครับและก็พยายามที่ จะให้เหรียญในเครือของ USDC นะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญเครือของ Ethereum เป็น Stablecoin นะครับมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับฉะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะสะสม SHIBA INU มากขึ้นด้วยตอนนี้นะครับเขาก็มีการสะสมทั้ง Matic FTX ชิบะเนี่ยนะครับเป็นอันดับต้นๆเพราะว่าวาฬเนี่ยเขาต้องเก็บเหรียญนะครับในระยะยาวเพื่อจะทำให้พอร์ตของเขาเติบโตนะครับดังนั้นเขาจะไม่เก็บเหรียญ stablecoin อย่างเดียวอย่าง USDC นะครับเขาจะเก็บ FTX Matic Shiba ด้วยนะครับเพื่อทำให้ SHIBA INU เนี่ย มันสามารถที่จะเติบโตไปกับพอร์ตการลงทุนของเขาได้ข้อมูลที่น่าสนใจตรงนี้มากนะครับใน Twitter ของ Shiba Burn นะโทเค็น Shiba เนี่ย มากกว่า 155 ล้านรายการนะครับ ก็ถูกเผาตั้งแต่วันก่อนหน้าและมีการทำธุรกรรม 23 รายการนะครับในช่วงเวลาของการเผยแพร่ฉะนั้นตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเป็น 212,566,691 ชิบะนะครับโดยมีอัตราการเผาเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 97.68% ตามข้อมูลของเว็บไซต์ Shiba Burn นะครับ คุณก็ไปค้นไปหานะใน Google นะครับ Shiba Burn ว่า ตัวเลขของชิบะมีการเผาไปเท่าไหร่แล้วนะครับและก็ ชิบะมีการลดอย่างมีนัยสำคัญเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนนะครับ และแตะระดับต่ำที่สุดคือ 0.05 ตัวนะครับ 7,001 ช่วงนี้คือเป็นการเผาใหญ่นะครับ เนื่องจากมี Burn Portal ด้วย แล้วก็มีเรื่องของการเผาใหญ่ด้วยนะครับ เป็นเหตุที่ทำให้ราคาของชิบะมีการทิ้งลงนะครับ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันเป็นสาเหตุอื่น บิตคอยน์ร่วงหรือเปล่านะครับ เราก็ถ้าเกิดบิตคอยน์ร่วงไปกว่านี้ชิบะอาจจะร่วงไปกว่านี้ก็ส่วนหนึ่งก็ใช่นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาแตะได้นะครับ 26 มิถุนายนนะครับที่ 0.04 ตัว 1,200 ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้เราก็เห็นว่าราคาของชิบะเนี่ยปัจจุบันก็อยู่ที่ 05 ตัว 9,000 ถึงประมาณ 1,001 นะครับ ประมาณนี้แล้วแต่ เสถียรภาพของ Bitcoin แล้วก็ตลาดนะครับว่าเป็นยังไง เอาแหละนะครับ เราเห็นตรงนี้แล้วนะ SHIBA INU ก็ยังมีการถือเพิ่มถึงว่าไม่ค่อยเยอะอะไรนะครับ ส่วนหนึ่งผมคิดว่า ในบางช่วงนะครับชิบะที่ตกไปถึง 9,000 น่ะ หรืออาจจะลงไปถึง 8,000 เนี่ย ผมว่าเป็นเพราะพิษของ Luna Classic ด้วยนะครับทำให้วาฬตัวใหญ่ๆ แล้วคนที่ต้องการทำกำไรระยะสั้นก็แบ่งพอร์ตไปลงทุน รวมถึงช่วงก่อนนะครับ เดือนมิถุนาแล้วก็เดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นช่วงของ แจ็คพอตสำหรับวาฬระดับกลางนะครับ ที่ถือในบิตคอยประมาณ100บิตคอยนะครับ ประมาณนั้น ก็พวกเซลเซียสพวก Three Arrow Capital นะครับ เขาต่างก็ต้องถอนสภาพคล่องออกนะครับ เพื่อจะทำให้ แพลตฟอร์มของตัวเองหรือบริษัทหรือองค์กรของตัวเองมีสภาพคล่อง รวมถึงทอนนะ TRX ด้วยนะครับ CEO คนนี้ก็ถอนออกไปนะครับเขารู้แล้วว่า เขาต้องรักษานะครับบริษัทของเขา ดังนั้นช่วงนี้รายใหญ่ออกไปเยอะนะครับ ส่วนหนึ่งด้วยทำให้ราคา SHIBA INU ลงมาอยู่เท่านี้นะครับ และ SHIBA INU จะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามชมด้วยกันอ่ะท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับชิบะตอนนี้ก็มีโปรเจกต์มี partner มากมายใช่ไหม ร่วมกับUber นะครับ Uber แล้วก็ โดยเฉพาะ partner โดยเฉพาะ BitPay นะครับ ก็พยายามที่จะ รุก มากเลยนะครับ Uber Eats นะ DoorDash Food อย่างเงี้ยนะครับ ก็พยายามรุกตลาดเข้าไปมากนะครับ เพราะชิบะเนี่ยผมเชื่อนะว่าโปรเจกต์ไม้ตายจริงๆ คือ Metaverse แล้วแหละผมว่า GameFi ช่วยไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิด GameFi ออกมาแล้วไม่ปังจริงอ่ะ จะช่วยราคาของชิบะไม่ได้ แต่อะไรนะครับที่จะช่วยราคาของชิบะได้ นั่นก็คือการรุ่งเรืองของอเมริกาใต้ และการ ซบเซาลงนะครับของยุโรป เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในช่องที่2นะครับ เรื่องของ story ของชิบะนะครับว่าเฮ้ยชิบะเนี่ย ทำไมจะต้องเจาะประเทศเหล่านี้ นะครับ ไม่ว่าทางยุโรปกระดานเอสโตเนียนะครับ แล้วก็ทาง อเมริกาใต้นะครับ เจาะหลายธุรกิจเลย แต่เน้นแรกๆคืออสังหา นะครับ แล้วก็ทำไมชิบะจะต้องบุกเข้าตุรกี อันเนี้ย เป็นเรื่องของเงินเฟ้อด้วย ก็ส่วนหนึ่งนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็คิดว่า คริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยเฉพาะ SHIBA INU เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้เราก็มีหลายช่องทางนะครับ ฝากท่านผู้ชมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเรามีหลายช่องทางคือหลายกลุ่มชื่อ Cryptocurrency Community แล้วมีกลุ่มชิบะด้วย ทักมาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ไปให้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ยังมั่นใจใน SHIBA INU อยู่ว่า SHIBA INU จะไปต่อได้นะครับ และสามารถที่จะทำให้ เหรียญเนี่ยมันไปต่อในระยะยาว เหรียญจริงๆไม่จำเป็นต้องมีโปรเจกต์อะไรมากมายนอกจาก Metaverse นะ เหรียญนี้มีไม้ตายอยู่แล้วนะครับ มันคือ ความผันผวนที่บ้าคลั่งของมัน ความผันผวนที่บ้าคลั่งเนี่ยแหละนะครับ มันสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ เพียงแต่ตอนนี้นะครับ อุปทาน Market Cap มันมีอยู่อย่างจำกัดเท่านั้นเอง ฉะนั้นเหรียญต่างๆ มันก็ต้องแย่งกันกินแย่งกันใช้นะครับ เหรียญก็ทุ่มไปทาง Luna Classic มากกว่าด้วย แล้วก็ USTC เอาแหละนะครับ เมื่อไหร่ชิบะจะ moon ปลายปีนี้เจอกัน และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะติดตามด้วยกัน เรามี1สปอนเซอร์นะครับ ชื่อเหรียญ Starnet นะ เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ ค้ำประกันโดย SHIBA INU ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้ และก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน นะครับ และคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ บอกนะครับ แล้วให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แนะนำการลงทุนด้วย แต่เรานะครับบอกว่าข้อมูลเหล่านี้ต้องเอาไปศึกษาและพิจารณาเอาเอง รับความเสี่ยงเอาเองสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะให้ความหวังชิบะด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะครับ เราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
สวัสดีครับ วันนี้ก็ทาง xt.com หรือ XT Exchange นะครับ ก็มีการแจก XT นะ ตามจำนวนต่างๆนะครับ ตามรางวัลที่เขาให้ตั้งแต่ first prize second prize third prize นะครับ fourth prize นะครับ ก็จะได้ XT จำนวนโทเค็นที่แตกต่างกัน แล้วก็มี 20 random winner ด้วยนะครับสำหรับผู้ชนะ 20 ท่านนะครับ ก็จะได้ 5 XT token ก็จะมีลำดับในการให้นะ แล้วก็สเกลในการให้ด้วยนะครับ รวมถึง การแจกเนี่ยนะครับ จะเริ่มวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ ประมาณเที่ยงจนถึง สิ้นสุดวันที่ประมาณ 11 กรกฎาคมประมาณ 6 โมงนะครับ GMT บวก 7 ก็น่าจะเป็นเวลา ของทางบ้านเขานะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เวลาในประเทศไทย เอาแหละเขาก็มีการแจก XT นะครับ ถ้าเกิด ท่านไหนนะครับ อยากจะ สนใจนะที่จะได้ AirDrop ตรงนี้นะครับ ก็แนะนำเลยลอง กดเข้าไปที่ใต้โพสต์นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ สามารถเข้าไปตามเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะรับ XT Token นะ ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีทิปให้มีอะไรให้นะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะ ก็ลองคลิกเข้ามาใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คลิปนี้นะครับ ตรง description นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย เพื่อจะหาเอา AirDrop นะ จาก xt.com นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ